ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะฮะแพ็ค Summer นะครับผม Tour in Japan นะครับผมแพ็ค Summer ตัวนี้ก็จะมีบาเยิร์นกับอินเตอร์มิลานนะฮะโอเค อีกคนจากเยอรมันอีกทีมสิอีกทีมจากเยอรมันอีกทีมจากอิตาลีนะครับผมโอเคมาเอาซาเน่ก่อนเลยมานะโออเยอะสุดในชุดนี้เก้าหกน่าจะเป็นตัวที่ดีสุดแล้วนะครับผมเก้าหก เก้าหกโอ้โหแนวทางการรับก็คือจบสกอร์สี่ส่งบอลสี่ครองบอลสิบ dex แปด โลเวอร์แปดนะไม่มีเศษนะเกมรุกเจ็ดเจ็ด ball control แปดสิบแปดเลี้ยงบอลเก้าสามโอ้โหไปกับบอลนะแล้วมากับตัวแปดเจ็ด สองสั้นเจ็ดสี่เปิดบอลแปดสิบจบสกอร์เจ็ดสามลูกเตะแปดหกความโค้งแปดสิบแปดอืมเอาว่ะนะ speed เก้าสี่ speed ต้นเก้าสามพลังงานยิงเก้าสิบเอ็ด balance แปดสิบเอ็ดแล้วก็ stamina เจ็ดสองเดือดเดือดเลยว่ะความเร็วบวกเลี้ยงบอลนี่คือสุดว่ะนะสุดจริงสุดจริงนะสำหรับซาเน่นะครับผมคนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเอ่อเฟเดริโกนะครับผมดิมาโกนะเฟเดริโกดิมาโกนะฮะแบ็กซ้ายอินเตอร์เก้าห้าความเร็วมาอีกแล้วนะอ่าส่งบอลสี่ครองบอลสี่ dex แปด โลเวอร์สิบหก aerial สี่แล้วก็ defense แปดว่ะเกมรุกเกมรับได้หมดเลยว่ะนะเกมรุกเจ็ดเจ็ด ball control เจ็ดเจ็ดเลี้ยงบอลเจ็ดสี่แล้วบอลกับตัวเจ็ดหกส่งสั้นเจ็ดเจ็ดเปิดบอลแปดสี่นะฮะลูกตั้งแต่เจ็ดสี่ความโค้งแปดสิบนะเกมรับเจ็ดเก้า engagement แปดห้า tackling เจ็ดเก้า aggression เจ็ดเก้า speed เก้าสอง speed ต้นแปดสามพลังการยิงเก้าสอง balance แปดหกแล้วก็ stamina เก้าสี่ว่ะของจริงว่ะคนนี้แม่งโหดนะจริงเกมรุกได้เกมรับได้ความเร็ว stamina เยอะนะครับผมดิมาโก้นะเจ๋มๆเลยว่ะชุดเนี้ยเปิดยังไงแม่งก็คุ้มจริงถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องแบบนักเตะนะก็คือดูแค่ stat ได้ก็คุ้มแต่ส่วนตัวไม่ค่อยอยากได้ว่ะไม่ค่อยอยากได้นะฮะไม่ค่อยอยากได้โอเคมาเดลิกเหรอเวอร์ชันนี้เก้าห้านะมันก็มีหลายเวอร์ชันนะเดลิกเนี่ยต้องเทียบค่าพลังอีกแต่โอ้โหเกมรับเจ๋มๆอีกแล้วนะครับผมนะโลเวอร์สี่ aerial ห้า defense สิบสอง สามอย่างนี้อัดจัดเต็มนะฮะส่งสั้นเจ็ดสิบเอ็ดลูกโหม่งแปดเจ็ดโอเคเกมรับเก้าสี่ engagement เก้าสอง tackling เก้าสาม aggression เก้าสิบโอ้โหดุดันนะฮะ speed เจ็ดสามพลังงานยิงแปดสิบเอ็ดกระโดดแปดห้าแข็งแกร่งแปดสิบแปดแล้วก็ stamina เจ็ดหกก็เป็นสายเกมรับแน่นๆอยู่แล้วเดลิกนะแต่บางคนบอกว่าเออนะมันอาจจะแบบมีลูกเวอร์บ้าง นะครับผมโอเค แล้วก็จะมีบาโตนี่นะครับผมกองหลังอินเตอร์อีกแล้วเก้าห้าอีกแล้วโอ้โห นะฮะโลเวอร์สี่ aerial เจ็ดแล้วก็ defense สิบสองมันพิเศษนะ ball control เจ็ดสี่ส่งสั้นเจ็ดห้าเปิดบอลเจ็ดสี่ลูกโหม่งแปดสามเกมรับเก้าสิบ engagement เก้าสิบ tackling เก้าสิบและ aggression เก้าสิบเอ็ดนะฮะ speed เจ็ดหก speed ต้นเจ็ดสิบพลังงานยิงเจ็ดสองกระโดดแปดสามอ่าแข็งแกร่งแปดสี่แล้วก็ stamina เจ็ดแปดนะครับผมคนนี้ต่างจากเดลิกตรงไหนเหรอ เกมรับเดลิกอาจจะดูดีกว่าแต่คนนี้เนี่ยรู้สึกว่า จ่ายบอลจะดีกว่า นะพวกจ่ายบอลจะดีกว่าเดลิกนะครับผมถ้าเทียบกับเดลิกเหรอ อืมไม่รู้ว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ะ ปาวาเบกขวาเก้าสี่ของบาเยิร์นนะครับผมส่งบอลสี่ครองบอลสี่ dex หก lower สิบสอง aerial สี่แล้วก็ defense แปดนะครับผม ball control เจ็ดห้าเลี้ยงบอลเจ็ดสิบส่งสั้นเจ็ดหกเปิดบอลเจ็ดเก้าลูกโหม่งแปดสิบเอ็ดอ่ะได้ลูกโหม่งด้วยว่ะนะความโค้งเจ็ดสอง เกมรับแปดเก้า engagement แปดห้า tackling แปดห้า aggression อ่าแปดสองซึ่งมันยืนกองหลังได้ปาวายืนกองหลังได้ยืนไปขวาได้นะแต่มันก็เป็นเป็นสไตล์ที่คือเน้นรับนะเป็นแบ็คที่เน้นรับไม่ได้ขึ้นสูงมากมันก็เลยยืนยืนหลังได้นะฮะ speed แปดแปด speed ต้นเจ็ดห้าพลังการยิงแปดหกกระโดดแปดห้าอ่าแข็งแข็งแกร่งเจ็ดแปด balance เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ stamina เจ็ดสี่นะครับผมซึ่งกองหลังสไตล์นี้เนี่ยมันเป็นกองหลังที่ผมว่ามันไม่สุดจริงนะจะยืนหลัง ก็ไม่หลังจะเป็นแบ็ค ก็ไม่แบ็คคือมันได้ทั้งสองตำแหน่งมันเลยดูแบบไม่สุดเห็นไหมค่าพลังเกมรับก็ไม่สุดค่าพลังที่เป็นแบบเป็นแบ็คพวกเปิดบอลเปิดอะไรเงี้ยก็ไม่สุดนะมันมันเป็นแบบกลางๆที่สามารถยืนได้ทั้งสองตำแหน่งนะครับผมพวกนี้คือ สำรองว่าโอเคถ้าเป็นตัวหลักผมว่าอาจจะไม่เข้ามือนะครับผมหรือไม่ก็ ถ้าจับยืนหลังเลยเนี่ยก็เสียดาย stamina นะถ้าจับยืนหลังเนี่ยเสียดาย stamina ถ้าจับยืนแบ็คเนี่ยเสียดายค่าพลังที่เป็นเกมรับ นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ กลางๆอ่ะมันไม่ได้แบบโดดเด่นเหมือนพวก พวกเดลิกอะไรอย่างเงี้ยเดลิกใช่ มันก็จะไปทางเกมรับแบบเต็มที่พวก stamina พวกความเร็วมันไม่ได้เน้นอยู่แล้วนะครับผมเหมือนใครอีกคนที่เป็นแบ็คเมื่อกี้เนี่ยนะดิมาโก้เงี้ยแบ็คซ้ายอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะไปทางความเร็วไปทางเปิดบอลเกมรับมันก็จะลดลงอย่างนี้คืออย่างนี้คือดีกว่าถ้าเป็นปาวาผมว่ามัน มันเป็นกลางๆว่ะพวกสไตล์พวกที่แบบเป็นแบ็คที่เน้นเกมรับเลยผมว่าเล่นยากเหมือนกันนะคือมันไม่สุดเอาจริงคือมันไปไม่สุดจะรับก็รับไม่สุดจะแบ็คก็แบ็คไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคแต่มันก็ถือว่าเป็นตัวที่หลากหลาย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 ตำแหน่งอะนะนะครับผมลาโตโรมาร์ติเนสกองหน้านะฮะ จบสกอร์แปดส่งบอลหนึ่งครองบอลสี่ dex เก้า lower สี่ aerial สี่นะเกมรุกแปดแปด ball control แปดสิบเลี้ยงบอลเจ็ดเจ็ดและบอลกับตัวเจ็ด เจ็ด จบสกอร์แปดหกลูกโหม่งแปดสิบลูกตั้งเตะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ความโค้งอ่าเจ็ดแปด acceleration เป็นเจ็ดสามโอ้โหได้ความดุดันนะ speed เจ็ดเจ็ด speed ต้นแปดห้าพลังงานยิงแปดสองกระโดดแปดสองแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสอง balance แปดหก stamina แปดสองเอาจริงนะ เกือบจะครบเครื่องแล้ว ถ้ามีจ่ายบอลนี่คือครบเครื่องเลยว่ะนะเราตรงมันเป็นคือได้หมดจริงๆว่ะนะฮะตั้งแต่หาช่องครองบอลจบสกอร์ยิงลูกโหม่งลูกเตะ speed ความเร็วแข็งแกร่งกระโดดคือได้หมดเลย เสียดายจ่ายบอลถ้าจ่ายบอลดีนี่คือครบเครื่อง ครบเครื่องมาก <laughs> ครบเครื่องมากนะครับผมโอเค ความหลากหลายนะแล้วก็จะมีไลเมอร์นะครับผมคอนราดไลเมอร์นะฮะเป็นกองกลางก็ stamina เยอะอีกแหละนะส่งบอลสิบสองครองบอลแปด แดกสี่โลเวอร์แปด เอ แล้วก็มาเกมรับห้านะฮะ ball control แปดสามเลี้ยงบอลเจ็ดแปดและบอลกับตัวเจ็ดห้าส่งสั้นแปดเจ็ดเปิดบอลแปดสี่เกมรับเจ็ดแปด engagement แปดสิบเอ็ด tackling เจ็ดหก acceleration แปดห้า speed แปดแปด speed ต้นแปดสิบพลังงานยิงเจ็ดแปดกระโดดเจ็ดสามนะอ่าแล้วก็แข็งแกร่งเจ็ดสี่ balance แปดสิบเอ็ดแล้วก็ stamina เก้าห้าเหมาะกับการไล่บอลซะเหลือเกินนะฮะโอเคบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอ่าฟราเตซี่นะฮะอ่าดาวิเดฟราเตซี่คนนี้กองกลางเหมือนกันเก้าสามนะเก้าสามส่งบอลสองครองบอลแปดนะฮะแด็กสี่โลเวอร์สิบแล้วก็มาเกมรับแปดนะเกมรุกเจ็ดสี่ ball control แปดสิบแปดเลี้ยงบอลแปดสามและบอลกับตัวแปดสองส่งสั้นแปดเก้าเปิดบอลแปดสี่เกมรับเจ็ดสิบเอ็ด engagement แปดสิบ tackling เจ็ดห้า acceleration แปดสิบเอ็ด speed แปดสาม speed ต้นเจ็ดเก้าพลังงานยิงแปดสอง balance เจ็ดสี่แล้วก็ stamina แปดห้านะฮะก็ครองบอลจ่ายบอลเกมรับนะก็คือคือรับได้นะครับผมรับได้รุกได้นะฮะโอเค ประมาณนี้สำหรับรีวิวค่าพลังแพ็คของ Summer on Tour นะครับผม Summer Tour Summer Tour นะ Summer Tour in Japan นะครับผมโอเคนะฮะก็เป็นซาเน่แหละที่ที่เจ็บสุดในชุดนี้นะครับผมเจ็บสุดในชุดนี้นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.